สวัสดีครับ อัปเดตเส้นทางฝนและลักษณะอากาศกันในเช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับพี่น้อง โดยเส้นทางฝนในประเทศไทยของเราวันนี้ฝนจะเริ่มเพิ่มในพื้นที่ภาคใต้เล็กน้อยหลังจากฝนหายไปสองวันนะฮะ แต่สำหรับพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะด้านตะวันตกก็คงจะต้องเตือนกันตัวโตๆตามหน้าปกนั่นแหละครับพี่น้อง ท่วมแน่ๆนะฮะ นั่นก็เป็นเพราะว่าฝนนั้นมันตกวนแช่จากขอบหย่อมความกดอากาศต่ำ และก็แนวลมพัดสอบประกบเบียดต่ำกันและที่สำคัญ วันนี้ก็จะมีฝนเติมเข้าไปต่อเนื่องอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน โดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นโมเดลค่า เอ เอ็ม เอส แอล พี นะฮะ ความต่างความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเลหรือแสดงความผิดปกติของความกดอากาศเท่ากันที่เข้ามาปกคลุมพื้นที่บ้านเรานั่นเอง อัปเดตล่าสุดของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ รันในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมปรับ Layout Model เป็นมุมกว้างมองเห็นความผิดปกติของความกดอากาศที่ปกคลุมพื้นที่อาเซียนทั้งหมดด้วย พี่น้องจะเห็นว่าความกดอากาศส่วนใหญ่ที่เข้ามาปกคลุมพื้นที่บ้านเราในทั้งเดือนกันยายนนี้จะเป็นความดันอากาศเฉลี่ยอยู่ในแดนติดลบนะ นั่นก็คือทางซ้ายมือของพี่น้องตั้งแต่สีเทาไปจนถึงสีฟ้ายิ่งฟ้ามากจนถึงฟ้าเข้มก็จะเป็นความกดอากาศต่ำหรือมีลักษณะอากาศที่มีความชื้นสูงมากอากาศลอยตัวยกตัวได้ดี นั่นเองนะพี่น้อง น้องก็มองดูนะฮะทุกท่านก็ดูตัวอย่างทางด้านขวามือก็ได้ครับจะได้เข้าใจถ้าเป็นวงกลมๆสีฟ้าเข้มๆอยู่ตรงกลางนะครับเป็นก้อนนะครับเคลื่อนที่อยู่นั่นก็คืออะไรครับคือโมเดลแสดงให้เห็นว่ามีการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงไปจนถึงพายุหมุนเขตร้อน ขึ้นไปในพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออกของฟิลิปปินส์เห็นไหมครับ โดยเรากลับมาดูพื้นที่ทะเลจีนใต้และบริเวณรอบๆบ้านของเรากันครับ ทุกท่านจะเห็นว่าในช่วงนะฮะในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนจะเป็นช่วงที่พื้นที่ประเทศไทยของเรา และทะเลจีนใต้นั้นมีความต่างของความดันเฉลี่ยที่มีความกดอากาศต่ำปกคลุมในระดับความชื้นสูงมากเช่นกัน ซึ่งในวันที่ สิบสี่ จากพื้นสีสเกลนะฮะพี่น้องก็จะเห็นสีฟ้าเข้มๆทางด้านซ้ายของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะ ก็ด้านขวามือของพี่น้องนั่นแหละครับก็จะเห็นว่ามีการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นมาบริเวณนั้นนะฮะ ถ้าแต่ทั้งนี้วงกลมสีฟ้าเข้มนั้นเขาก็ไม่ได้เคลื่อนเข้ามาทางซ้ายมือนะฮะก็คือเข้ามาในประเทศใกล้ประเทศของเรานะครับตามภาพ โดยหย่อมหรือกลุ่มสีฟ้าเข้มเนี่ยครับ เขาก็จะขยับไปไปมามาบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางและก็เคลื่อนฮะเคลื่อนขึ้นไปแนวด้านบนบริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามตอนบน นั่นก็หมายความว่าอะไรครับพี่น้องก็หมายความว่าที่ผม ก็คือที่ผมบอกกับพี่น้องไปตามแบบจำลองคาดการฝนสะสมระยะกลางเมื่อวานนี้พี่น้องจำกันได้ไหมให้จับตาดูว่าหลังวันที่ สิบแปด กันยายนอาจจะมีหย่อมโลที่พัฒนากำลังแรงขึ้น เป็นถึงพายุดีเปรสชันนะฮะเขาก็อาจจะเคลื่อนเข้าประเทศของเรานั้นก็เป็นอันตกไปนะครับพี่น้องเป็นอันตกไปสำหรับแนวโน้มเมื่อวานนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นเมื่อเรามาเช็ค เอ เอ็ม เอส แอล พี ที่มันแสดงค่าในอัปเดตล่าสุดวันนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ไม่ว่าอย่างไรนะครับพี่น้องในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนสีของความดันเฉลี่ยที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยของเรา ก็ยังคงมีความต่างนะครับที่เป็นความกดอากาศต่ำนะฮะสูงนะฮะ มีความเป็นกดต่ำสูงนะฮะปกคลุมอยู่แบบแน่นๆพี่น้องเห็นไหมครับเหตุที่เป็นอย่างนี้นั่นก็เพราะว่ามีร่องมรสุมลงมาพาดผ่านเชื่อมแนวเมฆ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนั่นเอง แต่ทั้งนี้ก็ไม่แน่นะครับพี่น้องไม่แน่ครับอาจจะเปลี่ยนได้ฮะเปลี่ยนสีฟ้าเข้มๆที่ขึ้นไปนะฮุกลงมาก็ได้นะครับพี่น้องโมเดลเดี๋ยวนี้สวิงบ่อยเอาไว้ เอาเป็นว่าเอาไว้อัปเดตค่า เอ เอ็ม เอส แอล พี ใหม่ในวันศุกร์ที่จะถึงนี่หรือวันอังคารหน้านะฮะ หากเกิดการเปลี่ยนแปลงผมก็จะมาส่งข่าวข่าวอีกทีถ้าเงียบไปก็แสดงว่าตามนี้แหละครับ และทั้งนี้จากผลพยากรณ์ของโมเดล เอ เอ็ม เอส แอล พี ดังกล่าวข้างต้นฮะ ก็ไปสอดคล้องไปเป็นแนวเดียวแนวทางเดียวกันกับโมเดลคาดหมายฝนระยะยาวนะครับ ระยะยาวในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนฮะ พี่น้องจะเห็นโมเดลยังคงยืนยันให้ทางตอนบนของประเทศไทยนะ ในทุกภาคนะฮะก็มีกลุ่มฝนชุดใหญ่นะฮะน่าจะมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ไหลกลืนตามร่องนั่นแหละครับเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เคลื่อนเข้ามาทางพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ สิบสาม แล้วก็จะขยับเข้ามาเรื่อยๆในวันที่ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็เข้ามาเต็มพื้นที่ในทุกภาคก็คือในวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน จากนั้นกลุ่มฝนก็จะเริ่มลดลงไปในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายน โดยที่ฝนลดลงนั้นก็น่าจะเกิดจากกลุ่ม ก้อนอากาศใหญ่ๆ พี่น้องเห็นไหมครับ ด้านขวามือสุดที่เคลื่อนไปด้านบนนั่นแหละครับ สำหรับในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตลอดช่วงจากที่เห็นในโมเดลนะครับ ซึ่งโมเดลระยะยาวนี้พี่น้องมองเป็นแนวทางนะครับแนวโน้มการตกของฝนอย่างเดียวครับ รายละเอียดของพื้นสีสเกลปริมาณการตกของฝนอาจจะไม่ละเอียดและแม่นยำเหมือนโมเดลระยะกลางนะครับพี่น้อง จะเห็นภาคกลางนะมีแต่สีฟ้าๆเหมือนฝนจะไม่ค่อยตกเลยใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วในโมเดลประจำวันนะฮะการการอัปเดตประจำวันมันก็จะอีกอย่างหนึ่ง เราก็เอามาให้พี่น้องดูแนวโน้มของฝน เฉยๆครับ กลับมาดูลักษณะอากาศในวันนี้ตามภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นแนวการพัดของพื้นกระแสลมมรสุมชั้นกำลังอ่อนนะฮะ ก็คือมันอยู่ตรงฐานเมฆนะครับแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลโดยในวันนี้ เราจะเห็นว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามตอนบน โดยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะที่พัดปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยของเราสปีดหรือความเร็วลมที่ วันนี้ก็มีในระดับปานกลางนะฮะมีค่อนข้างแรงนิดหน่อยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นปานกลาง พัดเป็นแนวยกนะครับแนวพัดเป็นแนวยกปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบน แล้วก็พัดตรงๆทะเลาะกับกกเขานะครับขนานกกเขาผ่านพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งทรงลมนั้นแม้ไม่ได้พัดยกเลยแต่ก็ยังดีกว่าเมื่อวานนะครับพี่น้องวันนี้ที่กระแสลมนั้นไม่ได้พัดแบบ โค้งคว่ำหักศอกนะฮะ นั่นก็แสดงถึงอะไรครับก็แสดงถึงว่าการแทรกขึ้นมาของลิ่มความกดอากาศสูงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ นะที่ขึ้นมาจากขั้วโลกใต้นั้นน่าจะเบาลงนะครับในวันนี้ทิศทางของกระแสลมมรสุมพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดงครับ โดยถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับบนในวันนี้ฮะแนวการพัดของลมระดับบนยังคงพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ไหลผ่านนะฮะไหลผ่านปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนและภาคอีสานตอนบนด้วยกำลังปานกลางเห็นไหมครับพี่น้อง กำลังปานกลางนะมีค่อนข้างแรงเล็กน้อยเหมือนลมมรสุมนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นกำลังปานกลางคือสีเขียวนะฮะโดยตั้งแต่พื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะพี่น้องจะเห็นภาคกลางนะฮะภาคกลางราบลุ่มภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ก็พัดผ่าน แทบไม่ได้พัดเลยนะครับวันนี้กำลังอ่อนนะครับลมระดับบนวันนี้ปกคลุมพื้นที่ดังกล่าวด้วยกำลังอ่อนมากแนวลมระดับบนก็เป็นไปตามลูกศรสีเหลือง เมื่อกระแสลมสองระดับที่มีอิทธิพลต่อสภาวะอากาศในบ้านเราเป็นลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้วันนี้ไปจนถึงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง ภาคเหนือตอนบนจะได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมนะซึ่งยังคงมีกำลังแรงอยู่นะฮะเพราะว่าหย่อมทางด้านซ้ายก็แรงหย่อมทางด้านขวาก็เริ่มแรง ก็จะมีฝนตกชุกกระจายต่อเนื่องนะครับก็เป็นอันว่าก็วันนี้ก็เจอ เจอฝนยาวๆอีกวันนะครับพี่น้องภาคเหนือโดยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบนก็จะมีฝนตกต่อเนื่องได้เช่นกันจากลมคู่ขนานพัดยกประสานในทิศทางเดียวกันนะครับ ไปครับตามลูกศรสีเหลืองและสีแดง ในขณะที่พื้นที่อีสานตอนล่างวันนี้การกระจายตัวตกของฝนจะน้อยลงกว่าเมื่อวานนะครับพี่น้องเหตุจากทิศทางลมมรสุมนะฮะ ทิศทางลมมรสุมรวมถึงพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยฝนตกได้ทุกจังหวัดแต่เป็นหย่อมๆไม่เต็มพื้นที่นั่นเองนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับฝนเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยจากลิ่มความกดอากาศสูงอ่อนกำลังลงเอะนั่นเองในวันนี้ โดยจากแบบจำลองคาดหมายปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ สิบเอ็ด กันยายน ไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สิบสอง กันยายน พื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปาง เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุตากพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับอันนี้ผมแยกเลยนะครับวันนี้สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ตอนบนก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัด เลยบึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูนครพนมสกลนครอุดรธานีกาฬสินธุ์อันนี้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ สาเหตุที่แยกเพราะว่าลมมันวิ่งไม่เหมือนกันนั่นเองพี่น้อง โดยพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัดมุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี พื้นที่ภาคกลางนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกได้เป็นแห่งๆนะครับพี่น้องบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จังหวัดหนึ่งก็ตกเป็นแห่งๆนะครับ บางทีทั้งจังหวัดก็ไม่ตกเลยนะพี่น้อง สำหรับภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้ว ชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด โดยในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีระนองชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลยะลานราธิวาส ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณแขวงบ่อแก้วไซยบุรีเวียงจันทร์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสาละวันเซกองจำปาสักและอัตตปือนะฮะ คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอน บนนะครับคลื่นสูงสองเมตร แล้วฝั่งอันฝั่งอ่าวไทยตอนล่างคลื่นก็สูงหนึ่งเมตรนะครับ โดยที่ฝั่งอันดามันตอนล่างก็คลื่นก็สูงหนึ่งเมตรเช่นกันสวัสดีครับ